ข้าวกลับได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแก้ม หนูจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับชุมชนวิถีฟาร์มสุขบ้านหางแขยงค่ะ ที่นี่มีทั้งแม่ไก่อารมณ์ดี ที่ลุงผู้ใหญ่เอเลี้ยงแบบปล่อยอิสระ กินอาหารตามธรรมชาติ แล้วยังมีโรงเห็ดปลอดภัย ให้พวกเรามาเก็บกินอีกด้วย พวกเราเตรียมวัตถุดิบไว้เพื่อจะทำของอร่อยประจำชุมชน ไว้รอต้อนรับพี่ปั้น และชาวหม้อข้าวหม้อแกงด้วยค่ะ
อ้าวอันนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโรยใบมะกรูดกันแล้วก็กินกับข้าวเหนียวมูนได้
พี่จะได้กินกันแล้ว
โอเคไป
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โหนี่คนชัยนาทหรือสุพรรณจ๊ะเนี่ย
คุณชัยนาทจ้า
ชัยนาทจ้า
โอ้โห กลิ่นหอมลอยไปถึงนู่นเลยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
และนี่คืออาหารของท่านแขกผู้มีแขก แขกผู้มีเกียรติ ถูกแล้ว
เอ้ย
กินกันดีกว่าค่ะ มุกพี่บีมอะไรก็ไม่รู้
เอา
เชิญดีกว่าค่ะ
มาบวยฉันซะแล้ว
อุ้ย
เชิญนั่งเลยนะคะ
ได้ค่ะ นี่
พอดีคำเลยจ้า
อ๋อ มันเป็นเหมือนข้าวเหนียวมูนเหรอคะน้องๆ
ใช่ค่ะเพราะนี่คือข้าวเหนียวมูนเห็ดหย่องค่ะ
ใช่จ้า
อ๋อ
เป็นอาหารของชุมชนเราค่ะ
เห็ดที่เรากินกันเนี่ยมาจากเห็ดที่ผมเก็บเมื่อเช้าเองนะครับ
โอ้สดๆเลยชิมกันดีกว่าค่ะ ต้องกินแบบหนึ่งคำเต็มๆ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มันให้รสชาติที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็หอมมาก พี่ปั้นไม่เคยกินกับข้าวเหนียวมูนมาก่อนค่ะน้องๆ แล้วทำไมเขาถึงกินกับข้าวเหนียวมูนนะคะ
ต้องถามป้าพาค่ะ ตัวแทนชุมชนที่ทำข้าวเหนียวมูนเห็ดหย่องค่ะ
อ๋อ
เนี่ยป้าพามาแล้วทุกคน
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกเป็นไงบ้างคะเป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะป้าพา
เขากินไม่หยุดเลยค่ะ
มันแปลกใหม่มากนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนขนมหวานมากกว่าอาหารนะ
ใช่เมื่อก่อนเนี้ยเห็ดเราจะเยอะในชุมชนเราเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็เลยทำอาหารที่มันไม่เหมือนใครแปลกมีที่เดียวในชัยนาทพอเราเอาเห็ดหยองใส่ลงไปข้าวเหนียวเฉยๆโดยที่ไม่มีกะทิมันก็จะหล่นร่วง เราก็ดัดเอากะทิมาราดเพื่อให้เกาะ
มันพิเศษจริงๆด้วยค่ะ อร่อยมาก
เดี๋ยวเอาไปฝากคุณแม่ด้วยนะลูก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> กินกันให้อร่อยนะเดี๋ยวป้าจะไปทำงานต่อบีมพาเพื่อนเดินเที่ยวสวนของเราให้ครบนะลูก
ครับผม
ขอบคุณค่ะป้า
ขอบคุณคร
จ้า
พา
ับ
จ้า
ยังมีอีกนะครับของดีของพวกเรา
นี่คือไข่ไก่อารมณ์ดี ที่มีโปรตีนสูงสูง ได้มาจากแม่ไก่อารมณ์ดีดีค่ะ
อุ้ยไข่ที่นี่เป็นเส้นๆต่างจากที่อื่นจริงๆด้วยค่ะ แล้วมันสีขาวกินได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ปั้นกินจริงๆนะ
นี่ค่ะ ไข่ไก่ของเรา
นี่อันนี้
แล้วมันแตกต่างจากไข่ปกติยังไงล่ะคะ
ดูภายนอกไม่รู้หรอกไอวี่ ต้องไปลองชิมกัน
โอ้เพราะข้างในมันพิเศษใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปทำไข่ตกครกกันนะคะ
ฮะ เพิ่งจะกินข้าวเหนียวไปเองนะคะ
อันเนี้ยแค่รองท้อง แต่ที่เราจะไปเนี่ยสิ ของจริง
ๆโอ้โห ขนาดนั้นเลย งั้น เป็นไงคะไอวี่ไหวไหม
ก็ต้องไหวอยู่แล้วสิคะ
พี่ปั้นก็ไหวค่ะ ไม่ต้องถามเลยเรื่องของกินเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราไปกันได้เลยไหมคะ
ได้เลย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ได้รู้ว่าไข่ฟองนี้นี่พิเศษยังไงนะคะ
ใช่
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทำ
ไข่ตกครก
พี่ปั้นกับไอวี่ช่วยกันตีไข่นะคะ เดี๋ยวพี่บีมช่วย หั่นหมูยอนะคะ
ครับผม
ไข่กี่ฟองคะ
15 ฟองค่ะ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ไหวไหมคะไอวี่
ไหวค่ะ
มา งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจาก
พี่บีมก็หั่นหมูยอเลยค่ะ
ไข่ที่นี่ส้มสวยจริงๆเลยนะคะ
ก็บอกแล้วว่าที่เนี่ยไข่อะโปรตีนสูงสูง เป็นไงคะพี่บีม
ได้อยู่
ไข่เราต้องปรุงรสด้วยไหมคะน้อง
อ๋อ ยังไม่ต้องปรุงค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอา ส่วนผสมอย่างอื่นเนี่ยไปผัดกันให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วเราเวลาเราจะหยอดเข้าไปนะคะเราก็แค่ใส่ไข่แล้วก็ใส่ของที่เราผัดกันแค่นั้นค่ะ ไม่ต้องผสม
ได้เลยค่ะ นี่มีหลากหลายขนาดด้วยกันนะคะ
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องทั้งหมดไปผัดเพื่อเอามาโรยหน้าไข่ตกครกกันค่ะดังนั้นเราไปทำกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
เครื่องที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ส่วนไข่เราพักไว้ก่อนเนาะ
เราต้องใช้ไฟกลางนะครับผม <laughs> รอบนี้ผมเปิดไฟกลางนะครับ
ปรับให้เป็นไฟแรงได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
เป็นปรับแบบอัตโนมือ
น้ำมัน2 ช้อนนะคะ
เริ่มจากกระเทียมนะครับผม
ครับผม
เหลืองได้ที่แล้วหมูเลยค่ะหมูเลย อุ้ย
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมจังเลย
หมูยอพี่ว่านว่าใส่ได้หมดเลยค่ะ
เย้
เพื่อความอร่อย
เห็ดมาเลยค่ะมันจะได้มีน้ำหน่อยเนาะ นั่นแหละ
มันเห็ดบ้านเราใส่กันไปเยอะๆเลยค่ะ
เลยทั่วๆเนาะ ได้
ไม่ทั่วแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โหกลิ่นแบบขโมงชงเฉงมาก
หอมหอม
โอเค แค่นี้พอ
กลิ่นหอมฉุยเลยครับ
ผัดเครื่องเรียบร้อยแล้วงั้นก็เอากระทะขนมครกมาวางได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำไข่ตกครกกันแล้วค่ะ ฝั่งนี้เทไข่ใส่ในกาส่วนฝั่งนั้นต้องเตรียมกระทะยังไงบ้างครับ
เราต้องเอาเนยใส่ลงไปในนี้ครับ
พี่บีมน่าจะอร่อยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราเอาไปใกล้ๆระวังอย่าเอียงนะเดี๋ยวมันหกทางรู ได้แล้ว
พอแล้วครับ
โอเค
ไป งั้นเดี๋ยวอันนี้เราหยอดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแก้มทำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง ทุกคนตั้งใจทำมาก
เราจะเทลงไปเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ปั้นจะช่วยโรยผักนะคะน้องๆ
โอเค
เอาละ ได้แล้ว
เราปิดฝากันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ปิดไว้สักแป๊บนึง
ฝาทิ้งไว้แป๊บเดียวใช่แล้ว พี่ปั้นว่าได้แล้วค่ะน้องๆเราเปิดกันดูเลยไหมคะ
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
ครับ
1 2 3
โอ้
ว้าว
นี่
ครั้งนี้
สวยงามมาก
อันนี้ยังไม่ผ่าน เรียบร้อย ดูนะฮะ
ไม่รอกันเลย ไวมาก
อร่อย
เรามา สนุกกันอร่อยมากเลยค่ะ กับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้
อร่อย
ของหวานบ้านฉันและของกินทุก
โอ้ไข่ไก่ผู้ใหญ่เออร่อยมากๆเลยครับ
จริงค่ะเนื้อมันเนียนนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวไข่เลย
ใช่ครับ
แน่นเต็มคำมากๆเลยค่ะ
ที่ไข่มันอร่อยก็เพราะว่าแม่ไก่กิน superfood ไงคะ
superfood คืออะไรเหรอคะ
superfood คืออาหารของไก่ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
อยากรู้สิ
งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดู
ดูอะไรเหรอคะ
หนอนแม่โจ้จ้ะ
หนอนแม่โจ้คือหนอนที่เดินทางมาไกลจากเชียงใหม่ใช่ไหมเจ้า
บ่ใจกา มันคือชื่อพันธุ์ของหนอนแมลงวันลาย
หนอนแมลงวันลาย
ไม่ต้องตกใจมันคนละชนิดกันกับหนอนแมลงวันที่บ้านเรา
อ๋อ ก็คือเป็นหนอนแมลงวันที่ไม่ได้เติบโตมาเป็นแมลงวันที่ตอมอาหารเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอวี่อยากเห็นหรือยังคะ
อยากเห็นมากๆเลยค่ะ
พี่ปั้นก็อยากเห็นแล้วค่ะ
อย่างนั้นเราเก็บของแล้วเราไปกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะไป
ขึ้นชื่อว่าแมลงวันเพื่อนๆคงจะร้องยี้กันใช่ไหมล่ะคะ แต่ไม่ใช่ที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่มีแมลงวันลายหรือหนอนแม่โจ้ที่มีประโยชน์เป็นฮีโร่จิ๋วกู้โลกเลยนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ และนี่ก็คือลุงผู้ใหญ่เอผู้นำชุมชน และให้ความรู้กับเกษตรกรในการทำฟาร์มสุขค่ะ โอ้
ผู้ใหญ่เอสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับเด็กๆมันคืออะไรครับมันคืออะไร
หนอน
หนอนครับ
อ๋อนี่คือเหตุผลว่าทำไมไข่ไก่ของที่นี่ถึงพิเศษกว่าที่อื่นใช่ไหมคะ
นี่แหละค่ะ superfood ของไก่
ตัวนี้เป็นหนอนกู้โลกเลยก็ว่าได้ เขาเรียกว่าหนอนแมลงวันลายหรือหนอนแม่โจ้เห็นไหมครับเยอะไหมครับเด็ก
เยอะครับ
มากเลย
ๆประโยชน์ของหนอนเนี่ยนอกจากจะเป็นอาหารไก่ได้แล้วเนี่ย ยังช่วยโลกเราด้วยนะครับเพราะว่า บางคนก็จะใช้เศษอาหารในครัวเรือนบ้านเรามาเลี้ยง ถ้าเราทิ้งออกไปสู่ภายนอกก็จะทำให้เกิดปัญหา โลกร้อนนะครับขยะเปียก แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเนี่ยเขาก็จะช่วยกินเศษขยะเปียก ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อโลกนี้นะครับถือว่าช่วยโลกได้อีกทางหนึ่ง
ผู้ใหญ่คะหนอนชนิดนี้มันแตกต่างกับแมลงวันที่ตอมอาหารยังไงคะ
แมลงวันคนละชนิดกันนะครับเพราะว่า แมลงวันลายเนี่ยเขาจะชอบกินผลไม้แล้วก็จะกินน้ำหวานดอกไม้นะครับเขาเป็นแมลงวันชนิดเดียวกับต่อหรือว่าผึ้งนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะสะอาดเขาก็จะไม่เป็นพาหะนำเชื้อโรคด้วยนะครับ
แล้วทำไมหนอนแมลงวันลายอะค่ะเขาถึงทำให้ไข่มันอร่อยแล้วก็ไม่คาวอะค่ะ
ครับจริงๆแล้ว ในหนอนแมลงวันลายนี่มีโปรตีนอยู่สูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 45% นะครับ 45% แล้วก็มีไขมันอยู่ประมาณ 20% มีพลังงานอยู่ประมาณ 2,600 แคลอรี่ต่อกรัมเราถือว่าเป็นอาหารสัตว์อินทรีย์นะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ทำให้เรากินแล้ว ปลอดภัยนะครับ
แล้วเราต้องเลี้ยงนานแค่ไหนคะผู้ใหญ่ถึงจะเอาไปให้อาหารไก่ได้
ก็ประมาณ 30 วัน
30 วัน
จากที่เป็นไข่นะครับ แล้วก็เราจะเก็บไว้บางส่วนให้เป็นตัวแก่ เพื่อเขาเอามาเพาะพันธุ์ครับผสมพันธุ์กันแล้วก็ให้เขาออกมาเป็นไข่แล้วเราก็เก็บไข่เนี่ยมาฟักอีกครั้งหนึ่งเป็นวงจรวนไปแบบนี้ครับวงจรชีวิตวง
พอไก่กินเข้าไปแล้วไข่ของไก่ก็มีประโยชน์มากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราจะขอจับได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับลองดูได้ เดี๋ยวลุงตักให้ลองดูดิ
เขาไม่กัดไม่อะไรใช่ไหมคะไม่คัน
ไม่กัดครับไม่กัด ไม่คัน
โอ้โห
ว้าว
เก่งมากเลยอะ
ดินอยู่ที่มือแล้วแบบเยอะมาก ลองจับดูไหมคะ
สักตัวหนึ่งก็ดีสักตัวหนึ่ง
พี่บีม
สักตัวหนึ่งเองเหรอ
ก็ดี
เดี๋ยว พี่แบมือมา
พี่ปั้นครับมันเหมือนเรานวดสปามือเลยครับ
อุ้ยจริงเหรอครับ
ใช่ครับจักรจี้จักรจี้ฮะลองดูไหมฮะ
ลองดูไหมคะ เป็นไง
อุ้ยเอาจริงๆน้องก็น่ารักเนาะ
น่ารักอยู่
ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
ครับ
น้องน่ารักนิดนึง
ไหนๆก็เด็กๆก็มาแล้ววันนี้เดี๋ยวช่วย ลุงเลี้ยงไก่หน่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยเก็บไข่กัน
ได้ค่
ได้
เก็บไข่เสร็จแล้วเดี๋ยว
ะ
ลุงจะมาให้เด็กๆดูว่าไข่ในบ้านเราเนี่ยมันต่างจากไข่ที่เราซื้อจากตลาดยังไงบ้างนะครับ
อืม
ไปช่วยกันเลยครับเด็กๆ
ได้เลย ได้เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ งั้นอันนี้คือเราสามารถตักไปได้เลยไหมครับ
ตักไปได้เลยครับตักไปได้เลย
เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อน
พอแล้วครับพอแล้วครับไปครับไปให้อาหารไก่กัน
ใช่ ไป
ครับเด็กๆเดี๋ยวเราให้อาหารไก่ก่อนเนาะ
ค่ะอุ้ยแต่ว่าสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าไก่กินหนอนมากกว่าข้าวนะคะใช่ค่ะ
ถูกต้องครับเขาจะชอบมากกว่า
เขาชอบกินหนอนน่ะ
อุ้ย กินแล้ว
เก็บไข่เลยครับ
เบาๆนะ เดี๋ยวไข่แตก
เนี่ยจะแตกเลย
ไอวี่ดูสิ เวลาเราเก็บไข่สดๆ สีไข่ก็จะเป็นแบบนี้ สีสวยมากๆเลยค่ะ
ได้ไข่แล้วเดี๋ยวเราออกไปตอกเปรียบเทียบดูนะครับว่าไข่ที่มาจากตลาดกับไข่ในบ้านเราที่เราเก็บเนี่ยมันจะต่างกันยังไง
ได้เลยค่ะผู้ใหญ่
ครับไปได้เลยครับ
บาย
เราไปดูความแตกต่างกัน ไปแล้วนะเจ้าไก่ เอิร์กเอิร์กเอิร์ก ไข่คืออาหารที่มีโภชนาการสูงเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสามารถรับประทานได้ทุกวันการเลือกซื้อไข่ไก่มีเทคนิคดังนี้ค่ะ สังเกตที่เปลือกไข่ผิวจะนวลขาวคล้ายมีแป้งเกาะหากผิวเป็นมันเงาแสดงว่าเป็นไข่เก่า หากไข่เบอร์เดียวกันควรเลือกฟองที่มีขนาดอ้วนกลมมากกว่าทรงรียาว เขย่าไข่เบาๆไข่ใหม่จะเสียงแน่นไม่มีเสียงคล้ายโพรงอากาศภายใน นำไข่ไปแช่น้ำถ้าเป็นไข่ใหม่จะจมน้ำหากลอยน้ำแสดงว่าเป็นไข่เก่า ตอกไข่ใส่ชามไข่แดงต้องเต่งตึงกลมนูนไข่ขาวต้องเป็นวุ้นไม่เหลว นำไข่ไก่ลงทอดในน้ำมันต้องไม่มีเสียงน้ำมันกระเด็นเปาะแปะ วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้เราก็จะรู้จักวิธีการเลือกซื้อไข่ไก่ที่สดใหม่สามารถนำมาประกอบอาหารประเภทต่างๆได้จะนำไปแปรรูปหรือถนอมอาหารก็ทำได้หลากหลายเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวลุงผู้ใหญ่จะตอกให้ดูนะครับ อันนี้คือไข่ตลาดนะ
ได้เลย
เดี๋ยวเราตอกไข่ เห็นไหมครับ อันนี้คือไข่ ที่มาจากตลาด อันนี้ก็คือไข่ที่เราเก็บตะกี้นี่คือไข่ในฟาร์มของเรานะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันดูว่าข้างในมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับเด็ก
อันนี้จะใหญ่กว่าอันนู้นค่ะ
อ๋ออันนี้ใหญ่กว่า
รู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
ครับ
อันนี้มันจะอ่อนกว่าอันนี้มันจะเข้มกว่า
ครับ
ผมว่า
ต่างกันยังไงอีกครับ
ไอ้ ตรงเนี้ยมันจะไม่มีแต่ตรงเนี้ยมันจะมี
ใช่ครับ อันนี้เป็นชั้นของไข่ขาวจากหนอนเนี่ยให้ไก่กินเนี่ยโปรตีนเขาสูง เพราะฉะนั้นนะครับทำให้ไข่เขาคงรูปได้ดี อันนี้นอกจากไข่เขาจะเก็บไว้หลายวันแล้วเห็นไหมครับ ที่เห็นใหญ่เนี่ยจริงๆไม่ได้ใหญ่นะเขาแบนลงไป ชั้นโปรตีนที่ไข่ขาวเนี่ยอันนี้ละลายหมดแล้ว สีก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่าถ้า เราเลี้ยงแบบธรรมชาติโดยที่ไม่มีหนอน นะครับ ไข่ของเราสีอาจจะไม่เข้มแบบนี้ อาจจะสีแบบสีเหลืองดอกคูณเหมือนเสื้อน้องไอวี่นะครับ
สี
มันจะออกจืดๆนิดนึงถ้าไม่มีหนอน
จืดๆ ใส่สารเคมี
เมื่อเช้าได้ไปทำไข่ตกครกไหมครับ
ใช่
ได้ชิมกันทุกคนไหม
ชิมทุกคนค่ะ
แล้วชิมแล้วรู้สึกไงบ้างครับ อร่อยไหมแล้วก็มีความแตกต่างยังไงบ้างลองเล่าให้ลุงฟังดิไอวี่เป็นไงบ้างครับ
อร่อย มากๆเลยค่ะ
อร่อย เนื้อแน่นไหมครับ
แน่นมากเลยค่ะอร่อยด้วย
แน่นมากเลย
แก้มแล้วคะ แก้มกับบีมนี่หลาย
แก้มว่าไงครับ
ไม่เหม็นคาว
กระทงเลย
อ๋อไม่เหม็นคาว
ไข่ไก่ผู้ใหญ่อร่อยที่สุดเลยครับ
อ๋อครับผม วันนี้ สละเวลามาช่วย ลุงผู้ใหญ่เลี้ยงไก่แล้วเดี๋ยวลุงผู้ใหญ่จะให้เด็กๆ แบ่งไข่ไปกินที่บ้านกันด้วยนะครับ แบ่งไปเท่าๆกันเลยนะครับ ดีไหม
ดี
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวหนูเอาไข่ไปทำไข่ตกครกกับแม่ดีกว่าได้สูตรมาแล้ว
โหยดีใจมากเลยนะเนี่ย จะทำเป็นแล้วใช่ไหม
เป็นอยู่
เป็นอยู่คือ
ไม่เป็น
อ้าว
สรุปเป็นหรือไม่เป็นคะเนี่ย
ไม่เป็น
ถ้าทำไม่เป็นไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าสามารถติดตามสูตรได้ทาง Facebook Fanpage ของรายการหม้อข้าวหม้อแกงได้เลยนะคะ ในนั้นเนี่ยจะมีแปะสูตรไว้ให้รับรองว่าอร่อยกันทุกครัวเรือนแน่นอน และอาหารจานนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารจานที่โปรตีน
สูง
สูงเลยค่ะ นี่ ไปแบ่งกันดีกว่า
ไป
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ดีใจที่ได้ทำไข่ตกครกค่ะ รู้สึกว่าได้ทำอาหารเองค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่วันนี้หนูกล้าจับหนอนครั้งแรกค่ะ ขอบคุณรายการมากเลยนะคะ ที่พาหนูมาทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ
บิมขยักไว้ให้พี่เขากินบ้างนะลูก
มีเสียงตั้งใจ และสังเกตดูว่าไก่ที่อารมณ์ดีจะเป็นไงคะ น้องจะขันนั่นเอง น้องไม่เข้าใจ